มาเด้อค่ะ
สวัสดีจ้า
มาเก็บผักกุ่ม
พาน้องคิมมาเก็บผักกุ่มค่ะ
เก็บไปดองค่ะ
นี่ ผักกุ่ม
อุ้ยดอกเป็นตาแซ่บเนาะ
พุ่นน่ะ นางเอกข้อย ให้นางพามาเก็บ ข้อยพานางมาเก็บ พุ่นน่ะจ้าหลายหลาย อันล่ะสิเอาไปให้นางคั้นส้ม
มา มาเก็บนำกันค่ะ ผู้ชายอันนั้นมาซอยเก็บแหม่
เดี๋ยวฟ้าว เบิ่งคนเก็บก่อน
เลิกงานแล้วก็มาเก็บตรงนี้
ดอกไม้งามงามจ้ะ อืม ดอกไม้ดอกอัน ดอกอิหยังบุหน่วยมันคือบักทันนี่ล่ะ นี่จ้ะผักกุ่มต้นหนึ่งนี่พันธุ์สีขาว อันนี้สิคั้นส้มแซ่บอยู่ค่ะนี่พันธุ์ นี่จ้ะ ดอกไม้สวยๆ คลิปนี้สิเป็นคลิปสั้นๆเด้อจ้ะ ให้เพื่อนๆมาเบิ่งบรรยากาศผากเห็นบ่ มาเก็บอยู่ผาก อืม พู้นนางนั่นเก็บอยู่พู้นจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บผักซอยหมู่ก่อนเด้อจ้า เจอกันคลิปใหม่ค่ะ มิกกี้แฟนเพจนะคะ สวัสดีค่ะ